เอาได้หิ้งมาเอาเด้อ
เกียร์หนึ่งเนี่ย ไปไหมไปด้วยไหม ขับรถเล่นลองรถลองรถ
มารอพี่มูก่อนรอพี่มูก่อน ลองรถมาลองรถ
ลองรถ
เอาลงหน่อยเอาลงหน่อย
ลองลองรถสับเลยตอนใส่หาง อู้ทำไมหางหนักเถอะ
ลองไปเลย
แล้วหูหูนี่บางมากเลย
มาแล้ว
ไป เอาคืนไหม ไม่ไอ้ยิงกลับดีๆเลย คือว่ามันคงเลยวะ
พวก พวกพวกไอ้เจ้าอ่ะ
เอามาปวดอีกแล้วนะพี่น้อง โอ้ย
ไอ้ยิงพี่ลงดีกว่าว่ะมันจะตก เอาลงเอาลง พวกไปดอกมันตกไป
โคตรแข็งอ่ะเอาลงยังยากอ่ะ นี่ครับเราขับรถเล่นครับ
ขับรถไถสับปะเลอเล่นเลย
วัวอะไรรถไถนี่ไปดันเนาะ มันมัน
อะไร
สองเผาใส่ตรงไหนวะ
หาอะไร
อันนี้ปั่นลอตเตอรี่ สองเผาเขาใส่ยังไงวะ
นี่จะใส่ทำไมสองเผา
ที่ดันทาง
ความรู้สึก
แรงไหม
เรงอยู่ถ้าเอาไปดันดินเหมือนเกียร์หนึ่งเต่าเหมือนเกียร์สองกระต่าย ห้าสิบ
ไอ้หน้าก็จะเขียนผิด
เขาเคยจับตัวรถหน่อยเขาจับตัวใหญ่มัน
เอ็มยูห้าเจ็ดครับ
ไม่รอบรอบนี้ตัวนี้มันรอบจัดกว่า ใช่เพราะว่าดูไปแล้วน่าจะดินมัน
เอ็มยู
ดันดันดินน่าจะมัน
รอเขามาแย่งกันเด้
อยากอยากอยากลองอ่ะแต่ท่านทัพเลยบอกว่าไม่มีที่ให้ลอง
ไม่มีดินแล้วมันจะไปลองไง เดี๋ยวปั่นกัน
นั่นน่ะตรงควายตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ตรงควายตรงนั้นน่ะ
โอ้ยทีเขา
เอาดันในฟรีเนาะ
จะไปดันยังไง
นี่ดันดันที่ไถที่ไถเนี่ย
เขาบอกคิดว่าเดี๋ยวพี่ได้ไปเลยคนถือดันรวมช่วย
ที่ที่ไถเนี่ยนะ
ดันมันก็ดันไม่ได้มันค่าสกีมันมันเห็ดมาได้ขึ้นโอ้
ใช่ไหม
มันไม่ลงนะ
มันดันมาเขาดอก
แต่
มันไม่ลงนะมัน
มันต้องปรับเสมออย่างเดียว
ละละ
จะไปลงสกี
เลยเนาะ
เออ
เออ
อันนี้ต้องปรับเสมออย่างเดียว
ตัวนี้สำหรับเออดันของดันหยังน่ะไปอยู่อยู่ไปอะแต่ว่าเขาสิปักดินอยู่ไปแล้วมันก็อยู่
ตัวเขาตะตุงก็มีสกีดิอุ้ยยังมืดสิ
ฮะก็อันนั้นมันไม่ได้แต่งอันนี้มันแต่งใบมีดมานี่จากไม่เคยใส่สกีหรอกแต่วันนั้นมันไปเข้าศูนย์ศูนย์มันก็เลยใส่สกีให้
ไม่ถอดออก
มันก็เลยเอามันไม่มีงานก็เลยไม่ได้ถอดก็เลยใส่ไว้เฉยๆ
รู้ไหมสกีอ่ะมันเป็นสกีคนเลยสกีรถ
นั่นน่ะสกีน่ะมันไม่เคยใส่ออกถอดออก
แต่งแต่งแต่งผ่านแล้วบ่
แต่งแล้ว
ใครแต่งให้
ปลาเหลาแม่หนูบอกว่า
ปลาเหลาเจริญทรัพย์
ลงลงลงไปยัง
แต่งให้มันเป็นอย่าง
ลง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 แล้ว
ฮะ
แต่งให้มันอ้วนยิ้มเลย
ไม่ได้เลย
เขาดันรถไถทั่วไปแล้วดันไปมันสิซักมั้งจึก
เก้าสิบ
ดันดินเหนียวดินหยังมันสิม้วนมันสิติดพานดินหยังนะ
อืม
อันนี้บ่ได้ถึงแกหรอก
ถอดถอดสกีออกไปอยากอยากลองอ่ะ
มันมีกุญแจน็อตใหญ่นั่นนะ
เจะเลื่อน
เอาถ้าถอดได้กุญแจเหลี่ยมมันถอดบ่ได้
ไปเลยครับไปหาปลาเราเลยเอาไปเลย
เออขับไปดันอยู่ปานเรา
เอาไปอยู่พุ่นมันก็มีเด้ก็ไปดันขั้นนั้น
ไม่อยากลองคันนี้หนู คันนี้เข้าเสียงมันโหดกว่า
ขั้นนั้นดีกว่าคันนี้อีก
วันนี้สู้สุขสบายแล้ว
อันนี้แค่แต่งใบมีดไม่ได้ตัดคอตัวนั้นตัดคอพอ
ทีละ
ตัวนั้นดีกว่านี้อีก
โอ้แซมเอ้ยแต่ดูนี่ไปดันนะเสียดายตัวตัวออกห้าสิบเอ็ด
มึงจะออกอะไรตัวนี้
ถ้ามันเงี้ยไป
แกตัดสามรอบแกยังไง
นั่นน่ะดันเข้าบ้านมันยังลำบากเอาหาซีบอกว่าดี
เขาเรายาวกินหมด
ดันเข้าบ้านเขานั่นนะ
นะครับว่าสี่เจ็ด
อันนี้อันนี้เอาไปรับจ้าง
ปลาเหลาแกว่า
หน้าไถยังเนี่ย
ปลาเหลาแกก็ออกมาเห็นแกว่าได้ว่าสิไปดันเขาบ้านนี่แกว่าไปดันยังเขาบ้านเทละหารถสิบรถ
บอกเวลาน่ะนะเวลาเข้าไปค้นอยู่นี่นะ
เนียนอยู่
ใช่อยูมันไม่คุ้มหรอก
มันไม่คุ้มเขาเลย
มันดันไกลแล้วมันไม่คุ้มเรากองละสามสิบบาทเอง
แล้วคันเขาเทเขาบ้านมึงจะให้เขาเอาบกจอบคุดเขาบอก
บอกไปหารถคันอื่นเลยเนาะ
เออ
บ่อยากได้อะมันบ่คุ้มนะ
มันไม่คุ้มเราหรอกมันเปลืองน้ำมัน
ไป เดี๋ยวพาไป
เอาครับ
ห้องครัว
อย่ามาทำให้
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ